สวัสดีค่ะ ไม่ได้พากระสือมาโชว์ซะนาน วันนี้ได้โอกาสก็เลยพาน้อง1:6 หรือว่าเป็นกระสือหน้าคนที่เป็นรุ่น1:6 1:6 นี่ก็คือประมาณ 5 นิ้วนะคะ ถ้านับจากหัวจนถึง ปลายติ่งไส้ของเขา ตัวหน้าเนี่ยจะเป็นตัวที่ใส่เล่นแสงนะคะ ถ้าเป็นไซส์กาจะปองเนี่ยก็จะเป็นตัวสีแดง แต่ตัวนี้จะเป็นตัวออกสีเหลืองทองนะคะ หน้าครึ่งหนึ่งก็จะเป็นสีทอง มีเลือดหยดที่ปาก ตัวนี้จะพิเศษหน่อยนะคะ ตรงที่ฐานเนี่ยเขาจะมีซากนางรำตะไคร่ขึ้นเขียวเลยทีเดียวเชียว ส่วนตัวด้านหลังที่ทุกท่านเห็นก็จะเป็น กระสือเรืองแสงที่เคยบอกว่าตัวเรืองแสงตัวนี้เป็นตัวใหญ่เนี่ย เขาจะสวยแม้ว่าจะไม่ได้เรืองแสงก็คือว่าเขาจะมีรายละเอียดที่แบบเก็บได้มากกว่าตัวเล็ก ถ้าเป็นตัวเล็กเนี่ย แล้วเราทำไส้ให้มันเป็นลายเลือดแบบนี้เขาจะแทบให้แสงออกนิดเดียวหรือว่าแทบไม่ให้แสงเลยนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นไซส์1:6เนี่ย แสงเขาจะเยอะมากๆ แล้วก็จะเก็บรายละเอียดได้เยอะมากๆเลย โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูกันนะคะ เราจะเริ่มจากตัวไหนดีเอ่ย นี่ ถ้าปิดไฟแล้วต้องเริ่มจากตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ที่เป็นกระสือเรืองแสง ตัวนี้ที่บอกว่า เป็นไซส์ใหญ่ เพราะฉะนั้นจะเก็บรายละเอียดได้ไม่ว่าจะเล่นแสงหรือว่า ตอนที่ ตั้งโชว์โดยที่ไม่ต้องเล่นให้เขาเรืองเนี่ย เขาก็สวย เวลาเรืองเรายิ่งสวยใหญ่เลย จะมีรายละเอียดชัดเจนมากเลยนะคะ ตัวนี้ อย่างเช่นกรณีที่เราวางเขาไว้ที่ในบ้านตรงหน้าต่างนะคะ กลางวันเขาก็จะรับแสงอาทิตย์ได้ แล้วพอตกกลางคืน เราเปิดเข้ามาในห้องเราก็จะเจอเขาเรืองแสงอย่างนี้นะคะ นี่แสงที่เก็บเพิ่งเก็บได้แป๊บเดียวก็จะเริ่มหมดแล้ว ทีนี้เนี่ยตัวต่อไปที่เราจะมาเล่นกันก็คือตัวนี้ ตัวเรืองแสงของเรานะคะ ที่บอกเมื่อสักครู่นะ ก็จะเป็นแนวนี้ ตัวนี้ถ้าไม่ส่องไฟนี่อาจจะดูสวยนะ แต่ถ้าส่องไฟแล้วอาจจะน่ากลัวสักนิดนึง การเล่นกับไฟนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราเลยนะคะ ว่าจะเล่นยังไง อันนี้จะปล่อยให้หน้าโดนไฟ หรือว่าจะให้ตัวโดน หรือว่าจะให้ส่วนหางโดน แต่ว่าถ้ากรณีที่เรา มีไฟตั้งอยู่แบบนี้ไล่ขึ้นมา ถ้าเราเล่นตอนเปิดไฟจะไม่ได้ความรู้สึกแบบนี้นะคะ จะไม่ได้ฟีลลิ่งแบบนี้นะ อันนี้ต้องเล่นตอนที่คุณปิดไฟเท่านั้น น้องยิ้มให้ด้วยนะคะ ดูสิ โอเค วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ พากระสือมาเที่ยวชม มาเที่ยวให้ทุกท่านได้ชม โอเค คืนนี้น้องกระสือขอลาไปพักผ่อนก่อนนะคะ เลิกงานแล้วค่ะ ตอกบัตรแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ Goodbye นะคะ Good night ค่ะ